เฮ้ย ไหนเล่าให้ฟังนี้ว่าพอ60แล้วจะทำอะไรไอ้ที่ที่2 ไร่อ่ะที่มีอยู่ที่ตราดอ่ะคุณกะว่าจะทำอะไร
อย่างเอาจริงอันนี้เมื่อวานเล่าให้คุณวิลลี่ฟัง ว่าบ้านเราครอบครัวเราอยู่ที่ตราด
อ่า
แล้วก็โชคดีได้ที่ริมทะเลมา
เออ
แต่ก็ยังไม่รู้จะทำอะไรเพราะเราก็คุยกันอย่างเขาเนี่ยเขาบอกว่า เขาก็เป็นพวกงมงายอะไรบางอย่างเขาบอกว่าเขาอยู่ใกล้น้ำไม่ได้
ใช่
ไม่ใช่งมงาย
ผมฮวงจุ้ยผมอยู่ใกล้น้ำไม่ได้แต่คุณน่ะอยู่ได้เพราะฉะนั้นคุณบอกว่าโอ้ยผมมีที่ติดทะเลเลยแม่งข้างหลังแม่งเป็นน้ำปีจอไงปีจอมันอยู่ใกล้น้ำไม่ได้น้ำมันเซาะดินอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คุณปีอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอยู่ใกล้น้ำไม่ได้เพราะอะไร ปีขาน
โอ้โห
ผมอยู่ติดน้ำเลยอ่ะ
ดุอ่ะปีขานดุ
ผมปีอะไรอ่ะ
ฮะคุณปีมะกา
อ้าว
ผมนับไม่เป็นผมไม่รู้เรื่องพวกนี้
เขา zodiac เขาต้อง zodiac killer
อ๋อ อ๋อ ปีละกาปีละกาได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
serial killer อันนี้ได้อันนี้อยู่ติดน้ำได้เพราะฉะนั้นก็เลยข้างหลังมีอะไรนะคลองอะไรนะ
อ๋อได้อ่าแล้วยังไงแล้วไง
เป็นคลองป่าชายเลน
เออนั่นน่ะทำบอกทำรีสอร์ท
ข้างหลังเนี่ยติดคลองป่าชายเลนข้างหน้าติดทะเลแต่ทั้งผืนเนี่ยติดจำนองติดจำนองติดจำนองอยู่
เย้ เฮ้ยเนี่ยถ้าบอกเงินที่แล้วอยากได้อันนี้
ใช่